สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสตูลทุกๆท่านเลยนะครับ และยังมีอีกหนึ่งท่านนะครับนางสาวสรัญญานวลศรีด้วยนะครับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสตูลยินดีต้อนรับในสังกัดเทศบาลเมืองสตูลนะครับก็จะ เริ่มต้นจากนางสาวนะครับก็จะเป็นท่านปลัดเทศบาลเมืองสตูลนะครับ นายสมชาติพรหมโกศรีนะครับวันนี้ก็ให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดนะครับ ก็จะมาพร้อมกันกับนายเฉลิมพลแท่นประมูลนะครับเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองสตูลนั่นเองวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทางเทศบาลเมืองสตูลได้ร่วมกับสถาบันอุทยานการเรียนรู้หรือว่า TK Park ส่วนกลางนะครับที่กรุงเทพและส่วนนะครับน้องๆจะได้มีเวลาที่จะได้เตรียมความพร้อมเข้าสู่ช่วงของการเสวนาอย่างที่บอกไปว่าเราขออนุญาตไม่เรียกเป็นการเสวนานะครับขอให้เป็นการ แลกเปลี่ยนพูดคุยที่น้องๆทราบกันดีนะครับวันนี้ท่านนายกเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็นายกิติศักดิ์มุจิกสงฆ์นายกเทศมนตรีเมืองนะครับ นายบุญชูแก้วธนงนะครับนายรัชตะอังโชติพันธ์นะครับนางสาวกสิติธรหิรัญยเกียรติมาร่วมในกิจกรรมวันนี้นะครับและแล้วก็จะมีผู้บริหารเทศบาลเมืองสตูลนะครับนำโดยนายสมชายพรหมโกศรีปลัดเทศบาลเมืองสตูลนะครับ
ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ดิฉันขอขอบพระคุณนายกเทศมนตรีเมืองสตูลเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจวิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด็กสตูลสร้างเมืองในวันนี้ อุทยานการเรียนรู้ TK Park เทศบาลเมืองสตูล พัฒนาเมืองอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืน ผ่านการทำงานแบบมีส่วนร่วมจากภาคส่วนต่างๆ และ
นายกเทศมนตรีเมืองสตูล เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองสตูล ท่านประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสตูล ปลัดเทศบาล ผู้ครับกับผม ในนามของเทศบาลเมืองสตูล รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาส มาเป็นประธานในพิธีเปิด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เด็กสตูลสร้างเมืองในวันนี้ เทศบาล สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในปีนี้ ได้ดำเนินการมาครบ สิบสาม ปี เพื่อให้เป็นเวที ที่ให้เยาวชน ได้แสดงพลังและเข้าร่วมการแข่งขันทุกๆท่าน หวังว่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ การเรียนรู้ตลอดระยะเวลา สี่ วันที่เข้าทำการแข่งขันให้เต็มที่
ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการร่วมมือกันนะครับระหว่างเทศบาลเมืองสตูลและทางสถาบันอุทยานการเรียนรู้นะครับซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับ พี่พี่พี่นุชกับพี่ก๊อฟโอเคนะครับ เรียบร้อยหนึ่งสองสามขออนุญาตกดไลค์ก่อนหนึ่งรูปให้กับโครงการดีๆแบบนี้นะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวขออีกหนึ่งช็อตนะครับเป็นทีมน้องๆพร้อมเพรียงกันอ่า
ขอเฮ
ขอเฮหนึ่งรุ่นนะครับ นับถอยหลังจาก เก้าสิบเก้า ไม่ใช่เกินนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้
นะครับก็ จริงๆพี่ก้ามเป็นคนทำสื่อนะครับทำวิดีโอสารคดีเกี่ยวกับชาวมันนินะครับ เอ่อแล้วก็ทำ เขาเรียกเป็นเครือข่ายของอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับก็คือเนี่ยเดี๋ยววันปีจะประเมินครั้งหนึ่งพี่ก้ามก็จะไปช่วยที่เปตา นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าที่สตูลเราเนี่ยมี เขาเรียกไงมีทุกเหมืองเนี่ยใครมาจากโรงเรียนศรีอมานศึกษาบ้างฮะ
ในนามของ เค เอ็ม ยู ที ที หรือบางมด อ่ามจทเนาะเรามาจากกรุงเทพ ถามว่าเฮ้ยอาจารย์ไกลว่ะมาทำไมวันเนี้ยคือไกลมากเลยจากกรุงเทพมาทำไมเราเอ่อ เค เอ็ม ยู ที ที เนาะ เรามีทีมลงลูกค้าของโปรเจกต์เราอะไรแบบนั้นนี้อาจจะช่วยแชร์ตรงนั้นเด็กๆจะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเราทำโปรเจกต์นี้นี้นั้นเราจะต้องรู้จักลูกค้าของเรายังไงโอเคค่ะในนามของ เค เอ็ม ยู ที ที หรือบางมดอ่ามจทเนาะเรามาจากกรุงเทพถามว่าเฮ้ยอาจารย์ไกลว่ะมาทำไมวันเนี้ยคือไกลมากเลยจากกรุงเทพมาทำไมเราเอ่อ เค เอ็ม ยู ที ที เนาะ เรามีทีมลง
เคยเจอพี่บ้าง พี่ไม่ไม่ไม่ค่อยไปโรงเรียน คือ เหมือนอาจารย์บังคับไปทำต้องส่งงานอย่างเงี้ยจริงไหม จริงไหมเธอไปเพราะอย่างนั้นใช่ไหมเธอไปเพราะอย่างนั้นใช่ไหมอ่ะ ก็เดี๋ยวพี่จะเล่าเกี่ยวกับคฤหาสน์กูเดนเนาะ
ไดโนเสาร์มหายุคไดโนเสาร์แล้วก็มหายุคที่เป็นของสิ่งมีชีวิตเลี้ยงลูกด้วยนมก็คือพวกเราเนี่ย อันนี้เอาง่ายๆนะพูดกันง่ายๆทีนี้เนี่ยในมหายุคก่อนไดโนเสาร์เนี่ยจะมาอยู่ต่อนะฮะครับผมอ่าประมาณนี้ครับ
งั้นอยากให้อาจารย์เก๋เล่าเล่าเหมือนกันเกี่ยวกับกิจกรรมที่ถ้าสอดคล้องกับพี่ก้ามก็ขยายความกันได้นะคะ
อ่ะก็คืออย่างที่อาจารย์บอก